สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเช้าเชลซีวันนี้กันดีกว่า เริ่มด้วยที่ข่าวนี้กันเลย กองเต้บ้าพลังพูลิซิชโชว์เหนือตัดเกรดแข้งเชลซีเกมบุกเจ้ากับทางเรอัล มาดริด โดยสิงห์บลูนะผมเชลซีได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจเลยทีเดียว หลังบุกไปเสมอกับทางเรอัล มาดริดไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ถือความได้เปรียบเล็กน้อย ก่อนจะกลับมาเตะเลกที่สองที่บ้านของตนเอง ซึ่งเกมนี้ทีมของกุนซือโทมัสทูเคิล ออกสตาร์ทได้ดีมากเลย เล่นได้เหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างชัดเจนจนได้ประตูขึ้นนำไปก่อน ทว่าหลังจากนั้นก็ drop ลงไปบ้างตามทรงฟุตบอล และนี่คือผลสอบนักเตะของทางเชลซีแต่ละคนในแมตช์แมตช์นี้ เริ่มจากนะผมหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เอช อาร์ แมนดี้งานนี้ตลอดทั้งเกมไม่ได้เซฟเลยแม้แต่หนเดียว ส่วนประตูที่เสียไปก็สุดจะปัญญาจริงๆนะฮะ ได้ไป หก คะแนน อันเดียสคิสเตนเซนอ่านเกมได้ดีตัดบอลได้สามครั้ง และก็ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยทว่าโดยรวมนั้นถือเป็นเกมที่เจ้าตัวไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากมายนัก ได้ไป เจ็ด คะแนน จิโก้ซิวาความเก๋าเกมช่วยได้เยอะเป็นอย่างมากมาย คุมพื้นที่แดนหลังได้ดีนะฮะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังที่มีจังหวะตัดบอลที่สวยหลายครั้ง ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ ช่วยเกมรับได้แข็งแกร่ง ยืนตำแหน่งได้อย่างดีเยี่ยม สปีดไม่มีตกแถมมีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์ ที่วางบอลยาวให้กับทางพูลิซิส ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน เซซ่า อัสริโกตา ช่วงแรกนั้นรับมือวินิซิอุสจูเนียร์ได้ดี แต่หลังจากนั้นเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ก็จะถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงกลางครึ่งหลัง ได้ไป หก คะแนน เอ็นโกโรกองเต้ แทบจะโผล่ทุกๆนาทีในสนามนะฮะ ช่วยตัดเกมได้ดี แถมวิ่งบุกตะลุยได้มันแบบหยดย้อย จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ที่มีสถิติบอลผ่านนักเตะทีมคู่แข่งถึง หก ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในเกมเกมนี้ ได้ไป แปด คะแนน จอร์จินโญ่ ไวดุม ประสานงานแดนกลางกับทางกองเต้ได้ดี ตัดบอลได้ถึง สาม ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในทีมเท่ากับทางคิสเตนเซนได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน เบนซิเวล ช่วยทีมได้ดีพอสมควรทั้งรับแล้วก็รุกนะฮะ สร้างโอกาสให้กับเพื่อนลุ้นทำประตูได้ สอง ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในทีมแล้ว รองจากพูลิซิสที่ทำถึง สาม ครั้ง ได้ไป เจ็ด คะแนน เมสันเมาส์ เป็นเกมที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนลุ้นทำประตูไม่ได้เลยแม้แต่หนเดียว ทว่ามีความแม่นยำในการผ่านบอลเข้าเป้าสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะการผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย และมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความแตกต่างได้ไป เจ็ด คะแนน คริสเตียน พูลิซิส ร้ายแล้วก็นิ่งเป็นอย่างมากมายกับประตูขึ้นนำเป็นต่อศูนย์ที่เจ้าตัวพาบอลหลบติโบกรูตัว ก่อนยิงเข้าไปเล่นได้แบบอันตรายเป็นอย่างมากมายนะฮะ ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้หลายครั้ง แต่ค่อยๆ drop ลงไป ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งหลังได้ไป แปด คะแนน ทิโมแวนเนอร์ช่วงต้นเกมมีโอกาสยิงจ่อๆหลายครั้งแต่ก็ดันไปตรงตัวในทวารทีมเจ้าถิ่นรวมแล้วทั้งเกมมีโอกาสยิงสี่หนซึ่งมากที่สุดในทีมแต่ก็ไม่ดีพอจะเป็นประตูนะฮะถือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังสำหรับเจ้าตัวแม้มีความทุ่มเทเพื่อทีมเต็มที่ก็ตามทีได้ไปหกคะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้นะฮะก็จะมีฮาคิมซีเยสแทนที่ของพูลิซิสก็ได้ลุ้นยิงสองหนมีส่วนร่วมกับเกมไม่ใช่น้อยช่วยยกระดับเกมนี้ขึ้นมาได้แต่ก็ยังขาดในจังหวะสุดท้ายนั่นเองได้ไป หกจุดห้า คะแนน ไคส์ฮาเวิร์ดแทนที่ของแวนเนอร์งานนี้ใช้ความเร็วป่วนแนวรับเจ้าถิ่นได้บ้างนะฮะแต่ก็ไม่มีทีเด็ดที่ขาดสักทีได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน และก็สุดท้ายก็จะเป็นริสเจมแทนที่อัสปิริกวต้า อย่างน้อยก็ช่วยในเกมรุกตรงริมเส้นให้ดูมีชีวิตชีวามากกว่าตอนอาสปิริกวต้าอยู่ในสนามซะอีกได้ไป หก คะแนนนั่นเอง และนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข้งของทางเชลซีในวันนี้นะฮะที่นัดเมื่อคืนนี้สุดท้ายแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอกาสเยอะแต่ไม่คมนะเนี่ยทูเคิลเปิดใจนำเชลซีบุกเสมอกับทางเรอัลมาดริด โดยทางโทมัสทูเคิลนะผมนายใหญ่ของเชลซียอมรับนั้นลูกทีมของตนทำผลงานได้ดีแต่เสียดายที่ยิงได้แค่ประตูเดียวทั้งที่สร้างโอกาสได้เยอะแยะมากมายในแมตช์เสมอกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกเลกแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยทูเคิลนั้นผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของเชลซีเปิดใจหลังนำทัพสิงห์สงครามเชลซีบุกไปเสมอกับทางเรอัลมาดริดไปหนึ่งต่อหนึ่งที่สนามเอสตาดิโออัลเฟรโดดิสเตฟานโนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยทีมเยือนเล่นแบบไม่เกรงใจเจ้าของแชมป์ถ้วยใบโต สิบสาม สมัยกันเลยโดยการเดินหน้าบุกใส่เต็มที่และก็มาได้ประตูขึ้นนำนะฮะจากทางคริสเตียนโพลิซิสแต่น่าเสียดายที่คาริมเบนเซม่าซัดตามตีเสมอได้ในช่วงนาทีที่ ยี่สิบเก้า ขณะที่ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมนั้นไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมกันได้จบเกมเสมอกันไปแบบสุดมันแต่เชลซีได้เปรียบนิดหน่อยจากการที่พวกเขายิงประตูนอกบ้านได้นั่นเอง โดยทูเคิลแสดงความเห็นหลังเกมมาว่าเราเริ่มต้นได้อย่างดีเยี่ยมเล่นเกมรุกที่ดุดันและก็เต็มไปด้วยคุณภาพ เราสมควรได้รับชัยชนะในครึ่งแรกเรามีโอกาสมากมายโดยโอกาสครั้งหนึ่งนั้นเราพลาดเพราะความแม่นยำเรามีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยนะที่ทำประตูนั้นโชคร้ายของพวกเราที่พวกเขามาได้ประตูจากการเล่นลูกตั้งเตะซะก่อนแต่ก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งนั้นเราไม่ได้ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสมากมายนักซึ่งแน่นอนว่าผลการแข่งขันมันน่าผิดหวังในช่วงพักครึ่งและสิ่งสำคัญก็คือเรายังรู้สึกสงบและก็ไม่ได้เสียความมั่นใจความรวดเร็วและพละกำลังนั้นอาจจะ drop ลงไปบ้างเล็กน้อยแต่คุณรู้สึกได้ว่าเรานั้นมีโอกาสเหนื่อยล้าจริงๆและเราต้องพยายามรักษาผลเสมอให้ได้หนึ่งต่อหนึ่ง ในช่วงเวลานั้นเราเสียบอลเยอะมากเลยนะเรานั้นทำผิดพลาดด้านเทคนิคบ่อยจนเกินไป อาซิริโกต้านั้นมีอาการเหนื่อยล้าคริสเตียนพูลิซิสก็เริ่มหมดแรงเช่นเดียวกับทางชิโมเวนเนอร์เราต้องตัดสินใจตามสิ่งที่เราได้เห็นและสิ่งที่จำเป็นในช่วงระหว่างเกมบอกตามตรงเลยว่าเรานั้นน่าจะได้ประตูอย่างน้อยอีกลูกในเมื่อดูจากทางโอกาสที่เรามี เราเอาชนะนะผมในการแย่งบอลได้หลายครั้งเกมรุกก็ดูดีและก็มีการสลับสับเปลี่ยนการเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงเราเต็มไปด้วยความมั่นใจและก็แข็งแกร่งแต่เรานั้นไม่น่าจะเสียประตูง่ายๆเลยนะเรื่องแบบนั้นสามารถเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะกับการสู้กับนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงที่อยู่ในทีมของเรอัล มาดริดณปัจจุบันนี้ เป็นว่างานนี้ผมทูเคิลก็ร่ายยาวไปสักหน่อยนะฮะเพราะดูแล้วเนี่ยเป็นการเปิดใจว่าทำไมทำไมทางเชลซีนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะของเรอัล มาดริดไม่ไปได้นะฮะเพราะว่าการยิงของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า อ่าขี้เล้าขี้เหร่ซะยังไงนะผมเพียงแต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้กันเองเท่านั้นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ซีดานชมสิงห์แกร่งเหลือเกินชี้ผลเสมอยุติธรรมแล้ว โดยทางชิซูเทรนเนอร์ของทางเรอัล มาดริดนั้นพอใจกับผลเสมอเชลซีไปหนึ่งต่อหนึ่งในนัดตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกยกแรกพร้อมยกนิ้วทับสิงห์บลูนั้นแกร่งจริงๆโดยราชชุดขาวทำได้เพียงแค่ตามตีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งจากประตูของคาริมเบนเซม่าหลังจากเริ่มต้นไม่ดีนะฮะโดนทางคริสเตียนพูลิซิสยิงให้กับทีมเยือนจากอังกฤษขึ้นนำไปก่อนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยครึ่งแรกติดขัดนิดหน่อยแต่ครึ่งหลังก็ดีขึ้นนะผลการแข่งขันยุติธรรมแล้วเชลซีเป็นทีมที่ดีและก็สู้ได้ดีเป็นอย่างมากมายพวกเขามีแนวรุกที่เร็วและการเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนเราต้องการ pressing ให้สูงขึ้น press หนึ่งต่อหนึ่งแต่เมื่อเริ่มเกมไม่ได้ไม่ดีนะฮะมันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วหลังจากเสียประตูไปก่อนเราก็ control เกมได้มากยิ่งขึ้นในภาพรวมนั้นเรา happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะ เราพอใจเราจะลุยต่อนัดที่สองเราต้องไปเยือนลอนดอนและพยายามยิงประตูเพื่อจะเอาชนะจงได้ซีดานคนนี้กล่าวก่อนจะนำทีมไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันพุธที่ ห้า พฤษภาคมคือสัปดาห์หน้านั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าศึกตัดสินนั้นใครจะชนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อดีตแข้งเชลซีอวยทูเคิลมีสิทธิ์จะคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างแน่นอน โดยงานนี้นะผมทาง มาร์ค ชวาเซอร์นะฮะอดีตผู้รักษาประตูของเชลซีได้กล่าวมาว่าโทมัสทูเคิลนั้นมีสิทธิ์ที่จะคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากว่าเขาสามารถพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางสกายสปอร์ต โดยใหญ่ชาวเยอรมันนั้นเข้ามารับงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงปลายเดือนมกราคมต่อจากทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดที่โดนไล่ออกและก็สามารถพาสิงห์บลูนั้นกลับมามีลุ้นท็อปโฟร์และเข้ามารอบเซมิไฟนอลของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมทั้งเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพได้เป็นที่เรียบร้อย โดยชวาเซอร์เชื่อมาว่าหากทูเคิลนี้สามารถนำเชลซีเป็นแชมป์ได้ทั้งสองรายการเจ้าตัวอาจจะได้รับรางวัลจากผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ โดยมันจะเกิดอะไรกันขึ้นถ้าเชลซีเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพคว้าท็อปโฟร์และก็เป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกอดีตนายทวารสิงโตคำรามคนนี้ได้กล่าวมันจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากมายที่จู่ๆนั้นเขาก็กลายเป็นผู้จัดการทีมแห่งซีซั่นนี้ซึ่งการคว้าแชมป์ในทุกรายการแม้ว่าจะเข้ามาในช่วงกลางซีซั่นนี้ก็ตามทีผมว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมายเลยนะ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ